สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส รายงานข่าวล่าสุดจากทางค่ายยามาฮ่าได้เตรียมที่จะอัปเดตรถในซีรีส์ MT-09 เวอร์ชันใหม่สำหรับปี 2021 โดยการเพิ่มทั้ง CC และแรงม้าให้กับตัวรถ เพื่อให้ผ่านมาตรฐานไอเสียใหม่อย่าง Euro 5 นะครับ ซึ่งคาดว่ามันจะมีการปรับโฉมภายนอกตัวรถกันใหม่ด้วย โดยอ้างอิงจากการค้นพบรหัสสินค้าที่เกี่ยวข้อง โดยแต่เดิมนั้น MT-09 จะมีรหัสสินค้าคือ MTN 850 ซึ่งก็สอดคล้องกับจำนวน cc ของตัวรถที่ 847 cc นะครับ แต่การค้นพบรหัสใหม่อย่าง MTN 890D ในเอกสาร Federal Motor Transport Authority นั้น ก็ค่อนข้างชัดเจนว่ามันจะเป็นรุ่นใหม่ของ All New MT-09 นั่นเอง ซึ่งเท่ากับว่าจำนวน cc ของ All New MT-09 มันจะถูกอัปเดตจากเดิมที่ 847 cc ไปเป็นประมาณ 890 cc ด้วยกัน และยังมีรายงานว่าในเอกสารนั้น มีการระบุถึงแรงม้าว่าจะได้รับการเพิ่มขึ้นเป็นประมาณ 118 ถึง 120 ตัว จากเดิมที่ 113 ตัว ซึ่งเราสามารถคาดการณ์ได้ไม่ยากว่านอกจาก MT-09 ที่จะได้รับการอัปเดตเครื่องยนต์ใหม่แล้ว รถรุ่นอื่นๆ อย่าง XSR 900 Niken หรือ Tracer 900 นั้นก็จะต้องได้รับการอัปเดตในเรื่องเครื่องยนต์ตามนี้ด้วยครับ สิ่งที่น่าสนใจก็คือหากมีการอัปเดตเครื่องยนต์กันแล้ว ทางด้านรูปร่างหน้าตาภายนอกของตัวรถนั้น จะได้รับการเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยเพียงใด และฟีเจอร์ต่างๆ จะมีการปรับปรุงหรือเพิ่มเติมเข้ามาให้หรือไม่ อดใจรอกันอีกไม่นานครับ คาดว่าช่วงปลายปีนี้หรือต้นปีหน้าเราก็จะได้ทราบกันแล้ว สนับสนุนโดย Lambretta สกูตเตอร์คลาสสิกสายพันธุ์อิตาลี CF Moto รถมอเตอร์ไซค์พรีเมียมระดับ World Class Piaggio Django 150 สกูตเตอร์พรีเมียมจากแดนน้ำหอมฝรั่งเศส